ขายครีมกันแดดค่ะ
ใคร
ขายขายครีมกันแดดค่ะขายครีมกันแดดค่ะขายครีมค่ะเอาไว้
อันอันหน้าฉ่ำบ้าวจ้ะ
ก็ทำมากันแดดกันแดด
สวย น่าจะได้สวยๆเหมือนใคร
เหมือนแม่กำแพง
เนี่ย น่าจะได้สวยสวยๆเหมือนแม่คำแพงใช่ไหมใช่แล้ว
เอ้าใครเปิดประตู
อ่ะ ใครเปิดประตู สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่อง
ทำ
น้องคำแพง channel ค่ะ
ห้า ห้า
วันนี้
วันนี้วันนี้คำแมวไปโรงเรียนนะคะคำแมวตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ
ทาด้าก่อน
สัญญาก่อนค่ะ นี่นะคำแพงแกงส้ม มาทำงานกับแม่ตอนกลางคืนดึกๆนะคะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งเนาะจะสามทุ่มแล้วนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นกับน้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่อง คือเก่านะคะ เพื่อที่จะมีแนวทางรัฐบาลไทยเนาะของแอดอ้อยพารวย บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ บนชุดเต็มแล้วก็ล่างชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มบนชุดเต็มล่างมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องในคลิปนี้นะคะ เฮ้ยเขียว อ่ะ เอฟ ซี คะ อันนี้ก็เป็นการทะเล่นของคำแพงแกงส้มนะคะ เอาคือเห็นหนังฉัน เอาฝันดีสวยๆ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วยค่ะ พูดสิ พูด ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้คำแพงด้วย ตาโตโต เฮ้ย ทำอะไรไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเลย วันนี้ไปโรงเรียนคำแพงตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเหรอ
ใช่
อ๋อ เก่งมากค่ะ ที่ทำที่เป็นคนดีขอบคุณนะคะ แต่อย่าไปทำกล้องกล้องมันจะสั่นสั่นแล้วเรา มันจะทำงานให้เราไม่ได้เนาะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะนำเสนอแนวทางของแอดอ้อยพารวยเนาะ บนชุดเต็มล่างชุดเต็มไม่
เนี่ยยา
อย่าไปกวนกล้อง เดี๋ยวกล้องจะพัง เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่ฝากตังค์ให้ใช้นะ เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่ฝากตังค์ให้คำแพงซื้อขนมนะ หยุดหยุดหยุด อย่าไปจีกล้อง รักแม่หน่อยสิ รักแม่โชว์ เอฟ ซี หน่อยสิ งวดนี้เลขจะออกอะไรคะ บอก เอฟ ซี หน่อย
ออกเลยนะ
ออกอะไรนะ
ออกเลย
หึ ออกอะไรคะ บอก เอฟ ซี หน่อยสิ
ออกตัวไหนอ่ะ
ฮะ
ออกตัวไหนนะออกนี่นี้
ออกเลขอะไร
อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้
เลขออกเลขอันนี้เหรอ เอฟ ซี จ้าไปสี่ปีหกแปดค่ะ ออกเลขอันนี้เพิ่นว่า เอา เอาอย่าอย่าดื้ออย่าดื้อ เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่รัก เดี๋ยวดูสินั่น เหงื่อแม่ออกเลย คำแพงออกเหงื่อไหม โอ้หัวล้านเลย <laughs> หัวล้านเลยค่ะ เอฟ ซี จ้ะ คำแพงแกงส้มเนาะ ฝากด้วยผู้ใดอยากจะสั่งจองครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตานะคะก็สั่งจองมาได้
ไข่ตาล่ะ
ใช่ไหนยาสายตาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิไหนถูกไหมอันไหนยาสายตาเอามาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย อันนั้น ไม่ใช่อันนี้แคลเซียมยาบำรุงกระดูกไหนยาสายตา โอเคถูกต้องค่ะอันนี้ค่ะ เนาะน้ำมันสารสกัดเย็นจากผลไม้น้ำมันตาปลาน้ำมันงาดำนะคะผู้ใดมีอาการปวดหลังปวดเออไม่ใช่ผู้ใดที่มีอาการสายตามืดมัวนะคะเอาตัวนี้ไปใช้ลองดูเด้อจ้ะเนาะ
จ้า
จ้าฝากด้วยค่ะ
นาง อันนี้นางเนี่ยเนี่ยไข่ตาเนี่ย
ใช่ยาบำรุงสายตาเนี่ยกินแล้วหายเนาะ
นิ้วก็หายนะ
ค่ะฝากกด
ชิว
ซื้อช่วยคำแพงด้วยเด้อ
โอเค
โอเค
ทำไมทำไมทำไมมันเป็นร้านชื่อไหนคะ
เออคำแพงบอกว่าคนเป็นล้านจะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไรคะอันนี้แคลเซียมยาบำรุงกระดูกที่ถ้าผู้ใดปวดแข้งปวดขา
เนี่ย
ก็กินตัวนี้นะคะเนาะ
เนี่ยกระดูกนะคะอุ้ยกระดูกอยู่นี่เลย
ใช่
กระดูกค่ะกระดูก
กระดูกค่ะกระดูก
กระดูก ตามกระดูกดู
ค่ะผู้ใดอยากจะสั่งจองครีมไหนครีมอยู่ไหนครีมเอามาโชว์หน่อยครีม ครีมค่ะ นี่ค่ะอันนี้ครีมกลางวันเออไม่ใช่อันนี้ครีมกลางคืนนี่ใช้ตัวนี้ ไหนครีมกลางวันตัวไหนสีขาว ใช่อันนี้ครีมกลางวันนะคะใช้ชุดนี้แล้วอันนี้ใช้กลางคืนอันนี้ใช้กลางวันอันไหนกันแดดกันแดดด้วยเอากันแดดมาโชว์ด้วยไหนกันแดด โอเคถูกต้องแล้วอันนี้กันแดดนะคะกันแดดผสมรองพื้นหลอดละสามร้อยบาท
ไม่ใช่
พูดสิหลอดละสามร้อยบาทถ้าโอน
ฐานร้อยบาทลาดน
จ้าหลอดละสามร้อยบาทใช้ได้โดนเนาะ ใช้ได้โดนใช้ได้หึง
ใช่เดี๋ยวชนเหรอ
<laughs> จ้า
ค่ะเลยค่ะ
ฝากด้วยค่ะเนาะ
ถามเลยค่ะ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
นานแล้วนะ เสื้อไหนคะเสื้อไหนคะเดี๋ยว เอฟ ซี จะทักไลน์มาหาเองเบอร์
เอากระแดดไปเลย
บอก เอฟซีเอากันแดดไปเลยเอากันแดดไปเลยใครจะอยากสวยอยากหน้าฉ่ำวาวเอากันแดดไปเลยค่ะ
ไอ้ของกระแพงนะ
จ้าครับ
กระแพงกระแดดกระแพงนะ
เออคำแพงกันแดดคำแพงนะนั่นคำแพงก็บอกแล้ว
เนี่ย ครีม
จ้าอันนี้ครีม
อันนี้กระดูก
ไหนกระดูกหุ่นเอาไปโซ่กล้องไหน ไม่เห็นเลยอันนี้กล้องใช่อันนี้กระดูกค่ะ
อันนี้ยาสายตา
อันนี้ยาฉายตาถูกต้องแล้ว
อันนี้ที่เขียน
อันนี้เอ่อเมจิที่เขียนใช่อันนี้
นี่ที่เขียน
สีไหนกับสีไหนบอก เอฟ ซี หน่อยมีสีอะไรกับสีอะไรเมจินะเมจินะมีสีอะไรกับสีอะไร
กำลังเขียนกระแต
จ้าคำแพงขายครีมกันแดดเอาบอก เอฟ ซี ด้วยถ้าจะสั่งจอง
ขายครีมกันแดดค่ะขายครีมกันแดดค่ะ ขาย
ใคร
ขายครีมกันแดดค่ะขายครีมกันแดดค่ะขายครีมกันเอาไว้
อันอันหน้าฉ่ำวาวจ้ะ
ก็ทำมากันแดดกันแดด
สวย น่าจะได้สวยๆเหมือนใคร
เหมือนแม่กำแพง
เนี่ยน่าจะได้สวยสวยๆเหมือนแม่คำแพงใช่ไหมใช่แล้ว
เอ้าใครเปิดกระดู
อ่ะ ใครเปิดประตูไม่รู้ซื้อถ้าจะสั่งจองไม่ไม่บ่อก
ไม่ใช
เอฟ ซี ก่อนถ้าจะสั่งจอง
ค่อยค่อยค่อยปิดกระดู
สงสัยเป็นยากบอกบอก เอฟ ซี ก่อนถ้าจะสั่งจองครีมกันแดดให้โทรให้ติดต่อเบอร์นี้บอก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 
นั่งคำนักนั่ง
เอฟ ซี ก่อนให้ติดต่อเบอร์
จิตสาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ทุนหงห้า
สามสี่หนึ่ง
ถามทีหนึ่ง
แปดแปดสามหก
แปดแปดสามหก
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
อุดหนุนช่วยแม่เพนและน้องคำแพงด้วยนะคะ
คุณเธอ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 แน่ด้วยค่ะ
ค่ะฝากด้วยจ้าคลิปนี้ว่าจะลงแนวทางให้ก็จะเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อ
ค่ะ พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วบ่ทำไมไม่ขายของช่วยแม่เยอะๆเลยฮะ
ขายของรัว
ขายของตัวว่าสั่น
กันแดด
ค่ะกันแดดค่ะ
อันนี้อันนี้ขายยา
อันนี้สายตา
สายตา
ใช่
เนี่ย
อันนี้อะไร
กระดูก
ใช่อันนี้ยากระดูกบำรุงกระดูก
เอออันนี้ครีม
ใช่ครีมกลางคืน
อะไรครีมกัน
ครีมกลางวัน
ครีมกันมัน
ใช่ไหนกันแดดอยู่ไหนกันแดดพูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้ว
อ๋อแม่ลืม <laughs> เอาคลิปนี้กับบุมี่อย่างไรนะคะ เอฟ ซี ก็เอาแนวทางมาขึ้นหน้าจอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะแล้วก็มาคำแพงพาคำแพงมาโฆษณาขายครีมขายกันแดดขายแคลเซียมยาบำรุงสายตานะคะถ้าผู้ใดอยากสนใจนะคะทักจองมาได้เบอร์ศูนย์หกห้า สามสี่หนึ่ง แปดแปดสามหกนะคลิปนี้บ่มีอย่างหลายนะคะ เอฟ ซี ก็มาวุ่นวุ่นกับคำแพงแกงส้มและแม่เพนกลางค่ำคืนกลางค่ำกลางคืนของวันที่ยี่สิบ สามมกราคมสองห้าหกแปดกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆให้แม่เพ็ญและน้องคำแพงด้วยค่ะคำแพงขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน อย่าไปฉีกของแม่ ขอบคุณนะคะที่ เอฟ ซี เมตตาและ
นี่
เอ็นดูน้องคำแพง
ถ่ายจ้าค่ะ
จ้าสายตาค่ะฝากด้วยนะคะ
ให้แม่แกนที่ออกก่อน
โอเคค่ะ บอกเลข เอฟ ซี ก่อนจะออกตัวไหนคำแพงชอบเลขตัวไหนฮะ
จะแม่ตัวไหน
ชอบเลขตัวไหนหกแปดนะคะคำแพงชี้หกแปดนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมหกแปดกับหัวเป็นเก้าแปดด้วยเนาะคำแพงชี้หกแปดให้อย่าลืมหกกับหัวนะคะหกกับหัวเก้าแปดด้วยเนาะอ่ะอันนี้ก็บ่มีอย่างไรสองแม่ลูกตัวป่วนค่ะขอลาไปก่อนซ้ำเพียงขอลาเพียงซ้ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะเว้ากลับไปกลับมาอยู่เนาะค่ะ เอฟ ซี กับบ่มีอย่างไรเนาะคลิปนี้นะคะ ก่อนนอนค่ะ มามุ่นวุ่นปวนปวนกับน้ำลูกสาวหลามุ่นขวัญว่าสั่นพอเพิ่นว่าลูกสาวหลามุ่นขวัญจ้ามุ่นมาแต่ไสเฮียนหลังเดียวน้อยๆเอาเจาะหนึ่งเนาะ <laughs> อ่ะตามนี้ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายคำเฮบ๊ายบาย เอฟ ซี นะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหลับฝันดีจ้าแม่
แบบพันดีค่ะ
ค่ะยิ้มหวานๆตัว ยิ้มหวานๆหน่อย ใช่ถูกต้องเอ้า